สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ช่างเอกก็มากักตัวที่บ้านสวนนะครับวันนี้ก็จะมารายงานผลนะครับ การใช้ชุดนอนนาครับชุดนอนนา ราคา 5,000 บาทนะครับว่า ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับผ่านไปประมาณ หลายเดือนแล้วครับประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับชุดนอนนา และสูบน้ำด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับงบแค่ 5,000 บาทนะครับว่า อาจจะใช้ดีอยู่หรือไม่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมง 3 โมงเช้านะครับ แดดมีนะครับแดด ค่อนข้างจะเอียงเยอะนะครับตอนนี้แดดยังไม่ตั้งฉากกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่ว่า ปั๊มนะครับปั๊ม universal นะครับ ร่วมกับ ปั๊มชัก1 นิ้วนะครับทำงานได้สบายแล้วครับหมุนติ้วๆเลยนะครับเดี๋ยวช่างเอจะพา ย้อนคืนไปดูครับก่อนอื่นเรามาดูว่าน้ำ ที่สูบด้วยความลึก 10 เมตรนะครับจากบ่อปลานะครับขึ้นไปแล้วก็สูบกระจายไปในพื้นที่นะครับตอนนี้ทั้งสวนเงาะสวน หลากหลายนะครับสวนมะนาวนะครับมะนาวแล้วก็มะพร้าวนะครับในพื้นที่ประมาณ3 ไร่นะครับว่า แรงดันน้ำเขาจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูก่อนจะถึงอุปกรณ์นะครับสำหรับใครที่สนใจชุดนอนนา 5,000 บาทนะครับว่าใช้ได้งานจริงนะครับเปิดดูทีวีดูหนังฟังเพลงนะครับสูบน้ำได้เปิดไฟได้ตั้งเวลาอัตโนมัติได้นะครับมาดูนะครับว่า ต้นมะนาวต้นนี้นะครับดู แรงดันน้ำแรงขนาดไหนนะครับเป็นระบบ นี่ครับค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ปลายสายนะครับเพราะว่าสายนี่กระจายไป ทั้งบริเวณ3 ไร่นะครับตัวนี้3 ไร่ชุดสูบน้ำ ปั๊มตัวนี้นะครับที่จริงนะเขาจะสูบน้ำขึ้นบนเขานะครับ ที่ช่างเอได้ลงคลิปไว้บนเขาประมาณ200 เมตรความลาดเอียง30 องศานะครับเพื่อจะสูบ ในส่วนของทุเรียนแต่วันนี้มาดูส่วนของมะนาวนะครับ มะนาวมะพร้าวแล้วก็ เงาะนะครับ นี่ครับ แดดมีน้ำก็มีนะครับแดดมีน้ำมีนะครับไฟฟรีด้วยนะครับ FC น้ำค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่ละต้นนี่เห็นไหมครับ FC ทุกท่าน ด้วยชุดสูบน้ำแค่ 5,000 บาท เราจะตามไปดูเรื่อยๆนะครับนี่น้ำนี่ค่อนข้างจะแรงทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อน จะให้น้ำ รอบบริเวณต้น มะนาวนะครับ บริเวณขอบบ่อปลา ค่อนข้างจะแรงมากนะครับ FC น้ำ ด้านล่างก็จะปลูก ผักบุ้งนะครับผักบุ้ง หลังจากที่ไม่ได้ให้น้ำนาน วันนี้ได้มาให้น้ำนะครับ มีตายหนึ่งต้นมีตายหนึ่งต้นครับเนี่ยมะนาว ส้มโอ น้ำชุ่มฉ่ำมากนะครับ ฟังเสียงไกลๆก็จะยินเสียงของมอเตอร์ กับปั๊มชักนะครับทำงานนะครับขนาด1 นิ้วตัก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  ไกลๆนะครับเราจะไปดูใกล้ๆเราจะย้อน คืนไปดูเรื่อยๆนะครับนี่ ครับระบบน้ำ โซลาร์เซลล์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าไฟหลวงนะครับอยู่ในป่าในดงนี่ เราก็สามารถใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับงบถูกๆนะครับถูกๆมีทั้ง มือสองนะครับดูไกลๆก็จะมีแผงอยู่ด้านบนแล้วก็จะมี มอเตอร์นะครับเป็นแบตเตอรี่ตัว charger นะครับทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับไม่จำเป็นต้องมือใหม่ ของใหม่หมดนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับ แบตเตอรี่ไว้ backup แค่นั้นนะครับ backup ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ สำหรับคนที่นอน เอาไว้นอนอาศัยนะครับ จำเป็นต้องซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะครับเพื่อ เก็บแบตเตอรี่ไว้ตอนกลางคืนจะได้ดูหนังฟังเพลงได้นะครับชาร์จแบตหัวโคมกรีดยางได้นะครับ ตัวหัวนี้น่าจะตัน เห็นไหมครับ ในต้นมะพร้าวนะครับ บ้านเพลวมะพร้าวบ้านเพลว น้ำก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าระบบน้ำหยดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ manual อยู่นะครับเพราะว่าเราใช้ auto ในบางทีนี่ เรากลัวน้ำแห้งนะครับน้ำบ่อนี่เพราะว่าขุดบ่อปีแรกนะครับน้ำ อาจจะไม่ซึม ใต้บ่อนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะนิ่งแล้วครับน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ สังเกตดูก็น้ำก็จะแรงนะครับ เดี๋ยวเรา มาใกล้เครื่องนะครับเครื่องช่างอีจะอธิบายว่า ต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ต้องซื้ออะไรบ้างเพื่อจะ ใช้ในระบบ รดน้ำ ในสวนนะครับงบชุด นอนสวน 5,000 นะครับที่ได้ลงคลิปหลายคลิปเหลือเกิน นะครับมาดูนะครับ วันนี้ขอบบ่อปลานะครับนี่ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ390 วัตต์ mono นะครับ mono ทำไมถึงเลือก mono นะครับเพราะว่า mono นี่แดดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ8 โมงนิดๆเขาจะให้พลังงานที่ค่อนข้างจะสูงกว่า poly นะครับสูงกว่ามากๆนะครับ เกินกันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า monocrystalline นี่ จะดีกว่าแผงก็แพงกว่าประมาณ 200-300 นะครับต่อแผ่นนะครับไม่แพง แผงจะตกอยู่ที่ 3,000 นิดๆนะครับ 3,400 ช่างอีซื้อมานะครับช่วงนั้น มาดูนะครับนี่ พอมีแผงแล้วนะครับ ชุดนอนนา 5,000 นะครับ ก็จะมี เบเกอร์นะครับเบเกอร์นี่ เราใช้ธรรมดาก็ได้เบเกอร์คัตเอาท์ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็จะมี charger นะครับ หลักๆ charger ตัวนี้ charger ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีแบตเตอรี่มือ2นะครับ ตัวนี้นะครับช่างเอทำให้เป็นระบบ 24 นะครับ สำหรับใครที่ทำเป็นระบบ 12 นะครับ 12 โวลต์ DC นะครับ ก็จะใช้แบตลูกเดียว ใช้แผงก็ประมาณ100-200 วัตต์ 200 กว่าวัตต์เนี่ยจะออกประมาณ 12 นะครับ charger จะผลิตได้ แต่ตัวนี้ แผงอยู่ที่ 40 โวลต์นะครับ390 วัตต์ ก็เลยต้องใช้ระบบ 24 นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มอเตอร์ Universal นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปเก่าๆช่างอีนะครับ ในการ DIY นะครับมอเตอร์เครื่องซักผ้า แล้วก็เอามาประยุกต์ใส่กับปั๊มชักตัวนี้นะครับ นะครับ ในสภาวะแดดอ่อนๆนะครับ ปั๊มตัวนี้ทำงานได้นะครับ ทำงานได้ประมาณ2โมงกว่า ดูสังเกตดูว่าแรงดันน้ำนะครับความเร็วรอบของมอเตอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้โอเคมากแรงมาก ไม่จำเป็นต้องใช้2แผ่น3แผ่นครับ สามารถกระจายไป ในบริเวณสวนได้ประมาณ3ไร่นะครับ ในพื้นที่เรียบนะครับ ในพื้นที่เรียบนี่น่าจะได้นะครับแรงดันทั่วถึงนะครับ โดยดูจากขอบบ่อที่เห็นนะครับ จะมีร่องรอยของน้ำที่ฉีดออกมานะครับ เป็นท่อ PE 6 หุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับปั๊มเอามอเตอร์ตัวนี้นะครับ ซื้อของเก่า500นะครับ FC 500แล้วก็ปั๊มชักตัวนี้400เนี่ยซื้อมา เปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนอะไรก็ประมาณ100 บาทตัวเนี้ยมือสองก็ได้ครับ ไม่จำเป็นใหม่ แต่ถ้าใหม่ก็งบก็จะสูงกว่านี้ สำหรับคนที่ใช้ของใหม่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ของเก่านะครับ อย่างเงี้ยใช้ของเก่าแล้วก็มาซ่อมเอา อันนี้เป็น spare ไว้นะครับ FC ส่วนระบบไฟนะครับ เราจะมี timer นะครับจะเป็นหลอดไฟอย่างนี้นะครับ ดูไกลๆจะเป็นหลอดไฟ สำหรับอาหารของปลานะครับแมลงนะครับมาไต่ตอมนะครับเราจะใช้ timer ตัวนี้นะครับ100 กว่าบาท timer DC นะครับ timer DC ตั้งเวลานะครับ6 โมงเช้า6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้านะครับ ทุกวันนะครับ จะตั้ง auto นะครับ หรือว่าจะเปิดไฟส่วนไหนก็ได้ หรือจะต่อ ปั๊ม DC 12 โวลต์ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยให้อีนะครับ ปั๊ม DC 12 โวลต์ตั้งเวลานะครับด้วยชุด timer ตั้งเวลาเราจะรดน้ำตัวไหนก็ได้ โดยต่อ ไฟจากแบตเตอรี่ โดยผ่าน timer นะครับ ตัวตั้งเวลา มาจ่ายให้มอเตอร์ DC นะครับ DC ตัวนี้นะครับ สามารถ รดน้ำสูบน้ำอาบน้ำได้นะครับ FC นี่ครับ ตัวนี้ปั๊มตัวนี้นะครับลึก ดูลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ จาก ด้านบนถึงด้านล่างนะครับ ประมาณ 10 เมตรนะครับหลักการก็คือเรา เวลาเราดูดนะครับเราอย่าใช้งอ 90 นะครับ FC อย่างเงี้ย ให้ใช้งอ 45 นะครับถ้าเราใช้งอ 90 นะครับ แรงดันน้ำที่ด้านออกนะครับก็จะค่อนข้างจะน้อยต่ำนะครับแรงดันน้ำไม่แรงนะครับเพราะว่า มันจะค่อนข้างจะหนักนะครับเวลาเราดูดนะครับแต่ถ้าใช้ 90 เนี่ยถือว่าโอเคนะครับผ่านเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ออกจากปั๊มนะครับ1นิ้วนะครับปั๊มชัก1นิ้วก็ประมาณ50 หรือ 60 เซนติเมตรนะครับ เราก็ใช้แอร์เวย์2ตัว ตัวนี้ก็ห่างกันประมาณ 40-50 นะครับตัวนี้ใช้ท่อ2นิ้วนะครับ2นิ้วก็50นะครับสเปคของช่างเอนะครับนี่ คือเราใช้ หลักของใช้งานจริงนะครับและทดลองหลายๆสูตรและหลายขนาดก็มาจบที่ประมาณ นี้นะครับความยาว 50 เซนนะครับท่อ2นิ้วอันนี้ก็ห่างกันประมาณ50 เซนนะครับจากแหล่งกำเนิดมาหา AV แล้วก็ AV 2 ตัว50 เซนเหมือนกันนะครับ ครับ ต่อมาท่อมาครับประมาณ3 เมตรนะครับแล้วก็มาลดลงแล้วก็ใช้ เช็ควาล์วนะครับเนี่ยตัวนี้เช็ควาล์วหกหุนนะครับเพื่อป้องกันแรงดันน้ำย้อนคืนทำให้ปั๊มชักเสียหายนะครับ สังเกตดูครับช่างเอจะมีวาล์ว2ตัวนะครับ มีวาล์ว2ตัวนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ท่อตัวนี้ครับก็จะส่งไป บริเวณด้านบนนะครับ บริเวณด้านบนเขานะครับเพื่อจะลดทุเรียนนะครับเห็นไหมครับชุดนอนนา 5,000 นี่ใช้งานได้เยอะมาก แต่ชุดนี้นะครับ ถ้าเราเปิดวาล์วตัวนี้นะครับแรงดันส่วนหนึ่งนะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมาไหลบริเวณที่ช่างเอถ่ายทำนะครับคือต้นมะนาว อีกส่วนหนึ่งก็จะไปต้นเงาะนะครับนี่ต้นเงาะเดี๋ยวช่างเอจะพาไปดูนะครับ สรุปแล้วนะครับชุดนอนนานะครับ 5,000 นี่ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่ 5,000 นะครับจะเป็นของมือสองของเก่านะครับที่เหลือใช้อย่างเช่น UPS ตัวนี้นะครับ70 บาทซื้อร้านของเก่า70 บาทUPS ตัวนี้ก็ทำหน้าที่แปลงไฟนะครับจับ12 โวลต์นะครับสังเกตดูเขาจะต่อ แบบ12 โวลต์แล้วก็จะไปเลี้ยง จะผลิตเป็น220เพื่อจะมาชาร์จหัวโคมบ้างอาจจะมาดูทีวีนะครับเนี่ยดูจานดาวเทียมนะครับ <laughs> ขนาดบ้านไร่บ้านสวน เปิดไฟนะครับเปิดไฟได้นี่เปิดไฟนะครับเดี๋ยวช่างเอเปิดไฟให้ดู ไฟนี้จะเป็นเมนวลนะครับตัวนี้ ตั้งออโต้ก็ได้นะครับนี่ จะเป็นหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวจะปิดให้ดูนะครับ FC เห็นไหมครับ ใช้หลายๆหลอดนะครับเพราะว่าหลอดไฟ DC 12 โวลต์นี่กินไฟน้อยมาก ตอนนี้แดด ประมาณ3 โมงนะครับความเร็วรอบนี่ค่อนข้างจะสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ FC สังเกตดูมอเตอร์นี่ จะได้พลังงานจากแผงโดยตรงนะครับ ตัวนี้จะผ่านเบรกเกอร์มาเข้าแผงโดยตรงเข้าไอ้มอเตอร์โดยตรงนะครับ จากแผงเข้ามอเตอร์โดยตรงครับไฟที่วัดได้ก็ประมาณ 40 โวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ประมาณ 9 แอมป์กว่าๆนะครับ จ่ายให้มอเตอร์ Universal นะครับใครที่สนใจก็ไปเลือกซื้อได้นะครับ ดูคลิปเก่าๆของช่างเอว่า จะมีการ DIY มีการวิธีการต่อสายนะครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ สรุปแล้วก็คืองบ อยู่ในช่วงประมาณ 5,000 นะครับ ทั้งปั๊มทั้งแผงทั้ง charger นะครับ charger ก็100กว่าบาทตัวนี้100กว่าบาท สั่งจาก Lazada ได้เลยนะครับ FC สวิตช์นี่ก็ 50-60 นะครับเบเกอร์เล็กๆครับ ส่วน แบตเตอรี่แล้วก็เอาแบตเตอรี่เก่าของเราก็ได้นะครับ แบตเตอรี่เก่า ที่เสื่อมจากรถนะครับ เอาไว้เป็น backup แค่นั้นนะครับสำหรับใครที่ จะไว้ดูทีวีตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ก็ได้ครับ อาจจะเพิ่มงบมานิดหน่อยนะครับ หรืออาจจะ ใช้เครื่องสไลด์ซัลเฟตนะครับแบตเตอรี่เก่านะครับ ดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ FC ติดตามช่างเอเลยนะครับ เรามาดูแรงดันน้ำที่ไปเลี้ยง ต้นเงาะนะครับ ว่าแรงดันน้ำเขาจะแรงขนาดไหนนะครับเนี่ยดูต้นเงาะนะครับ ประมาณ 17 ต้น เดี๋ยวช่างเอจะพามาดูนะครับว่า ในพื้นที่3ไร่นะครับ ที่ จ่ายให้ตอนนี้นะครับ จ่ายระบบน้ำให้ตอนนี้ว่าเขาจ่ายได้ แรงขนาดไหนใน สภาวะแดดที่ไม่ค่อยมี ครับ นี่ครับจะเป็นแรงน้ำ เอื่อยๆนะครับ ให้ อันนี้จะ เปิดทั้งวันก็ไหลทั้งวันนะครับ FC ไม่ได้เสียค่า ไฟครับมีเราเพียงแต่เราว่าดูระบบน้ำ ในบ่อปลาเรา เป็นยังไงแล้วก็ปิด จะตั้งอัตโนมัติก็ได้นะครับ FC นี่เป็นเงาะสวยมาก แรงดันน้ำก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณชั่วโมงก็ค่อนข้างจะเปียกนะครับ FC ทุกท่าน ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับชุดนอนนางบ 5,000 นะครับ ใช้ได้จริงจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้ ถ้าโม้ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ FC ใช้ได้จริงนะครับ สำหรับรดน้ำ พืชผักผลไม้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนอีกระบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำซ้ำอีกทีนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสวนทุเรียนปลูกใหม่ ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ สูบคือเนินเขานะครับในแท้งน้ำไกลๆนะครับ ด้วยพลังงานชุดนอนนา 5,000 เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้สารพัดนะครับ ถ้ารวมท่อเนี่ยก็ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบ 7,500 บาท สำหรับชุดนอนนาที่ใช้ในงานจริง ประหยัดจริง เห็นผลจริงครับ สวัสดีครับ FC ฝากติดกดไลค์กด แชร์กดติดตามช่างเอทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ